สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค ค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้พ่อใหญ่พามา พามาอะไรเอ้ย เดี๋ยวไปถามพ่อใหญ่นะคะ พี่น้องค่ะ Where we going today?
ไปกินมื้อกันครับ
บอกมาถึงอีกแล้ว ไปกินมื้อเย็นกันครับ
อ๋อไปกินมื้อเย็นกันครับ
มาจนเขาสิจำหนาได้แล้วเด้อพี่น้องค่ะมาจนเขาสิจำหนาได้แล้ว มาร้านเก่า มาร้านเก่าร้านเดิม in the same restaurant พี่เป็นนะมาร้านเก่าร้านเดิมนะคะ พี่น้องขาไปดูกันค่ะว่าเรากินอะไรนะคะ พี่น้องขา yeah go have a look what we going to have to eat yeah
Yes.
Yeah let's go ไปเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
Uh, okay.
ลาวน้อยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ลาวน้อยนางกินอะไรเอ่ย นางกินปีกไก่ทอดอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชมนางชอบมากค่ะ ปีกไก่ทอด มารอบไหนนางก็สั่งแต่เมนูเดิมๆค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูของแม่สมศรีกับพ่อใหญ่ค่ะ วันนี้แม่สมศรีกับพ่อใหญ่ทานสเต็กอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สเต็กแต่มารอบนี้ไม่แข็งและไม่เหนียวนะคะ เพราะว่าสั่งมาแบบมีเดียมค่ะ ท่านผู้ชม เสิร์ฟมาพร้อมกับชิปหรือว่าเฟรนช์ฟรายนะคะ วันนี้ทางร้านให้หอม หอมหัวใหญ่ทอดมาเยอะเชียวค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้แม่สมศรีกำลังราดน้ำซอสไปแล้วนะคะ ราดน้ำซอส บนสเต็กค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ เรามาทานด้วยกันค่ะ ว้าว ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ สเต็กเสิร์ฟมาพร้อมกับมะเขือเทศนะคะ มีมะเขือเทศมาให้ครึ่งลูกค่ะ แล้วก็มีเห็ดย่างมาให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เห็ดย่างใหญ่มากค่ะ มาค่ะ มาทานสเต็กชิ้นใหญ่ ๆ พร้อมกันกับแม่สมศรีนะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะคำแรก เผื่อทุกๆท่าน เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ทานแล้วนะคะ ทานแล้วค่ะ อืม อร่อย บอกได้คำเดียวค่ะว่าอร่อยมาก ดูเห็ดสิคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เห็ดใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีขอตัวทานสเต็กต่อนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ